In the waves or under the sun, it's a wide world of wonderful fun. Excitement popping from every door, with friends and family on the shore. These three friends will make you smile and cheer the action on their island. The adventures are terrific on the shores of the Pacific. Oh, now's the time to join in the fun. Shelldon!
ใช่แล้วมันลอยไปกับคลื่นนี่ฮุกแซมแม็กถึงเวลาทำงานแล้วล่ะ
อะไรนะ เราช่วยไม่ได้หรอ
ใช่เรามีขาที่ไหนดูสิ
แล้วเราก็ไม่ชอบอากาศด้วยอ่ะแหวะ
เปล่าพวกนายว่ายน้ำได้พวกนายก็ลากของที่ลอยน้ำได้นี่ ขอบใจมากเพื่อน
โอ้ ดูขวดของเราดิ
โอ้ไม่นะมันลอยไปไกลแล้ว
ปลากู้ภัยมาแวว
ไปลากมันกลับมาก่อนจะลอยไปถึงฟินแลนด์กันดีกว่านะเพื่อน
เหาะตามขวดไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนั้นเป็นปลาดีนะพวกเขาแค่ต้องการเป้าหมายเท่านั้นแหละ
ใช่เฮอร์รี่ก็เหมือนกันนะ
นี่อย่ามัวยืนเฉยสิแก๊งปลาป่วนอาจจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้
ทีนี้ที่เราต้องทำก็คือหาวิธีว่าจะทาน้ำมันบนตัวเชอร์บอทได้ยังไงอ่ะ
พวกเราคงยกขวดนี้ไม่ไหวแน่
ใช่แต่พวกเราพอจะบีบมันได้นี่
ฮะ
เลดาร์กาฟูทำงาน โอเค
คงพุ่งไปได้ไม่ไกลหรอกหุ่นนั่นคงโดนสนิมกินแน่ๆเลย
ก็อย่ามัวยืนบ่นดิช่วยกันหน่อย
ทุกคนมาโดดด้วยกันเร็ว
ถ้าทางสนุกนะ มาสิพวกเรา มากระโดดด้วยกันเร็ว
ไงต่อ
เรากระโดดพร้อมกันสินับสามนะ1 2
3 3ฉันขอเป็นคนนับสามนะ
เธอทุกคนหยุดเลย
ดูสิเชอร์บอทขยับตัวแล้ว เห็นไหมเมื่อร่วมมือกันน่ะเราทำอะไรได้บ้าง
สงสัยจะไม่พอแฮะ
ฟังนะพ่อปูเปรี้ยว ครั้งเนี้ยฉันต้องเป็นคนออกคำสั่งนะยะ
ได้เธอจะสั่งว่าไงอะ
เที่ยวนี้ฉันจะนับ1 2 3
แต่นับสามแล้วหยุดเลย
โอ้
แจ๋วไม่เอี่ยมอ่องเลยกลับไปเก็บกวาดขยะบนชายหาดได้แล้ว
เก็บกวาดเก็บ ให้หมด ให้สะอาดเก็บ เก็บ อันนี้ก็เก็บ
อันนั้นไม่ต้องเราอาจต้องใช้มันอีกตอนนายขึ้นสนิม
อันนี้ไม่เก็บ
ว้าวว้าว ดรเชลน่าจะสร้างหุ่นอีกสักตัวนะมาช่วยฉันทำการบ้านไง
ขอสองตัวเลยอยากได้มาเป็นคนรับใช้สักตัว
พอเถอะเธอจะให้คนอื่นทำทุกอย่างให้เธอไม่ได้หรอกนะบางครั้งเธอก็ต้องช่วยคนอื่นเขาบ้าง
ใช่เขาพูดถูก พวกเราทุกคนช่วยกันนำขวดน้ำมันนั่นมาช่วยหุ่นยนต์เอาไว้เราคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีคนช่วย
ใช่แต่ตาปูเปี้ยนี่หลอกให้ฉันสั่งการก่อนที่ฉันจะทำได้แอคท่าสวย
ใช่แต่ว่าสั่งยังไงอ่ะ
สาม โอ้ ยแหมอย่าจ้องฉันสิเธอเป็นคนสั่งอะ
ช่างมันเถอะนะดูฉันสิ <laughs> เลอะไปหมดทั้งตัวเลย
เก็บอุ้ยพบความเลอะเทอะต้องเก็บกวาด ความเลอะเทอะ เจอความเลอะเทอะ ต้องเก็บกวาด
ไม่ใช่เดี๋ยวฉันแค่ตัวเลอะครีมกันแดด
เฮ้ยกับ
เราจะถ่วงเวลาเอง
เฮ้ยช่วยด้วย
เก็บกวาด
เร็วเข้าเฮอร์แมนหาอะไรให้เชลบอร์ดเก็บกวาดหน่อยเร็ว
เอาอ๋อนึกออกแล้วเอาก้อนขยะนั้นโยนใส่มันดิ
ไม่อะมันไม่เก็บของที่เก็บกวาดไปแล้วแน่ ครับ เชลบอร์ดไปเก็บหินนั่นเร็ว
ได้ผลแฮะเราต้องช่วยดรเชลก่อนมันจะเก็บหินนั้นเสร็จนะไม่งั้นมันต้องกลับไปหาดรเชลอีกแน่
ต้องปรับโปรแกรมเชลบอทหน่อยละแต่ต้องหาทางเข้าใกล้มันก่อนโดยที่มันไม่หันมาบีบฉันจนเป็นก้อน
เฮ้ยมันเก็บหินเสร็จแล้วมันกลับไปอีกแล้วอ่ะ
ต้องเก็บกวาดต้องเก็บ
ล็อกประตูไว้ฮะดรเชลเดี๋ยวเราจะรีบกลับมาผมมีแผนแล้ว
ต้องเก็บกวาด
เราหาอะไรกันอยู่เหรอ
ก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่ฉันคงรู้ถ้าได้เห็นมันนะ
ช่วยด้วยช่วยฉันออกไปที
อ๋อ นี่เรากำลังหาทางช่วยดรเชลนะไม่ได้ช่วยนาย
แต่ช่วยไม่ได้นี่ฉันเป็นปูเสฉวนไม่ใช่หุ่นยนต์นะ
เดี๋ยวก่อนดิ เฮอร์แมนนายฉลาดจริงๆเลยเฮอร์แมนนายไปเอากระดาษห่อช็อกโกแลตนั่นมานะส่วนคอนนี่ไปเอาชิ้นส่วนวิทยุเก่าที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย
จะเอาขยะพวกนั้นไปทำอะไรเหรอ
ทำเชลบอทขึ้นมาใหม่อีกตัวนึงไง ต้องใช้ฝีมือ มันออกจะ
ออกจะเหรอ มันเป็นหุ่นที่ ugly ที่สุดในโลกเลยอะเชียวบอดเห็นมันนะคงจะต้องกระจายวิ่งหนีป่าราบแน่
เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมมันต้องเป็นหุ่นผู้ชายด้วย
จริงด้วย เราสร้างหุ่นผู้หญิงก็ได้นี่ ลงมือเลย แต่ต้องใช้อินนี่นั่นนะ ว้าว นี่คือหุ่นเชลเบล Mark One
ว่าไงนะ
หุ่นผู้หญิงไง รุ่นล่าสุดเลยนะ
ถ้าฉันเป็นหุ่นผู้ชายนะคงจะปิ๊งหุ่นนี้แน่ๆเลย
เหลือปัญหาอย่างหนึ่งเราจะทำยังไงให้หุ่นนี้เคลื่อนไหวได้
ง่ายมาก นายขับ ฉันขยับงา
งั้นลองดู อ่ะมา
เร็ว
อ๋อเดี๋ยวเบรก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 
อะไรนะ
ขวานิดสิ ตรงไปตรง
มองไม่เห็นนะ
ต้องเก็บกวาดเก็บให้หมดเก็บให้สะอาดเก็บ
เร็วหน่อยสิห้องแลบจะพังหมดแล้ว
ต้องเก็บกวาดต้องเก็บกวาด
คุณหุ่นยนต์คะ ฉันอยากแนะนำให้คุณรู้จักเชลเบล เพื่อนหุ่นยนต์ตัวใหม่ของคุณ
สวัสดีสุดหล่อ
โอ้แหลมเลย โยเขินเขิน
ดูผลงานสิ มาเร็วมาเร็วเพื่อน ทำอะไรของมันน่ะ
เก็บ
คงจะหาดอกไม้มาให้สาวมั้ง
เร็วฮะดรเชลรีบไปล้างตัวในทะเลก่อน ล้างครีมกันแดดให้หมดนะ ถ้าตัวคุณไม่เลอะแล้วเชลบอทก็จะไม่มาเก็บคุณอีกแน่ๆฮะ
ไปเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวต้องเอาสบู่ไปด้วยสิ
นี่เร็วเถอะมันจะกลับมาแล้ว
ให้ดอกไม้ ให้ดอกไม้ ไม่
เรียบร้อยฉันสะอาดหอมสดชื่นแล้วเชลบอทคงไม่อยากเก็บกวาดฉันแล้วล่ะแล้วมันไปไหนล่ะเนี่ย
มันคิดว่าเชลเบลไม่ชอบมันน่ะ
เชลดอนกับเฮอร์แมนพาเชลบอทกลับไปที คอนนี่เธอมาช่วยฉันหาห้องทดลองก่อนเรามีงานต้องทำอีกเยอะ
นี่นาย กลับบ้านกับพวกเราเถอะนะ
ใช่นายกำลังทำผิดพลาดนะ
เศร้า
หยุดนะเชลบอทฟังคำสั่งมีขยะต้องเก็บกวาดช่อดอกไม้บนพื้นด้านหลังโน่นน่ะเก็บกวาดซะปฏิบัติ
ปฏิบัติเก็บกวาด
ขอประแจตามด้วยไขควง
นี่ค่ะ
เข้ามาแล้ว
ไม่มีเวลาทดสอบเปิดเครื่องเลย
อืม อืม
ไม่อย่าพังมันนะ
อ๋อ
ลองอีกครั้งเถอะนะอีกครั้งเดียว
อืม จ้าใช่ อุ้ย รับด้วยเยอะ
รู้ไหมมันจะเป็นยังไง
พวกเขาจะมีมิตรภาพที่ดี
ก็ใช่แต่พวกเราก็ต้องทำความสะอาดชายหาดด้วยตัวเองแล้วนะ
คงไม่ยากขนาดนั้นหรอกฮะถ้าพวกเราทุกคนร่วมมือกัน
ลองคิดดูซิว่าวันๆหนูๆทำอะไรบ้าง แต่ก็อย่างที่เห็นนะถ้าหนูทำงานใหญ่กับเพื่อนๆของหนูแล้วก็งานจะเสร็จเร็วขึ้นแถมบางทีอาจจะได้สนุกด้วยกัน ปกติฉันจะสอนหนูๆเพียงลำพังแต่วันนี้ฉันพาเชลบอทมาเพื่อเป็นตัวอย่าง
ทีมเวิร์กดีจริงๆ
ฉะนั้นถ้ามีงานใหญ่รออยู่ตรงหน้าลองชวนเพื่อนหรือคนในครอบครัวมาทำพร้อมกันสิพวกเขาอาจจะช่วยให้งานออกมาดีขึ้นและถ้าเจอคนที่มีงานที่ต้องทำให้เสร็จรีบโดดเข้าไปช่วยเลย
โดด
อุ้ยโอย
เอา
ฉันว่าเชลบอทนี่เก่งดีนะเมื่อกี้ไหนว่าไงนะ
โดด
ทีมเวิร์กทำให้งานทุกอย่างง่ายขึ้นและสนุกขึ้นด้วย
อืม
เสร็จงานแล้วไปเดินเล่นที่ชายหาดกันเถอะแล้วค่อยกลับบ้านนะ